มีของมาส่งอีกแล้วค่ะ อาหารของมอง แม่กิ่งแล้วก็มองก็กราบขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจบุญท่านนี้มากๆเลยนะคะ ที่ได้เมตตาส่งอาหารไตมาให้มองอีกแล้วค่ะ อาหารไตที่เป็นอาหารกระป๋อง ที่ท่านได้เมตตาซื้อมาให้คราวก่อนค่ะ ท่านที่ซื้อ นมแพะมาให้เด็กๆอะค่ะ แล้วก็อาหารที่เป็นกระป๋องอันนี้ที่เป็นของแมวโรคไตให้กับมอง แม่กิ่งแล้วก็มองกราบขอบพระคุณท่านมากๆเลยนะคะ แม่กิ่งก็ขอให้ท่านมีแต่ความสุขความเจริญค่ะ พอดีท่านไม่ประสงค์จะออกนามค่ะ แม่กิ่งก็กราบขอบพระคุณท่านมากๆค่ะ ที่เมตตามองมาตลอด ขอบพระคุณค่ะ แม่กิ่งพามองมาให้น้ำเกลืออีกแล้วค่ะ สงสัยแม่กิ่งคงต้องพาน้องมาให้น้ำเกลือทุกวันแล้วค่ะ ช่วงนี้เพราะว่า เท่าที่ดูแล้วถ้าให้น้ำเกลือน้องน้องจะกินอาหารได้ดีค่ะ เหมือนน้องจะมีความอยากกินอาหารมากขึ้น ช่วงนี้อาจจะต้องพาน้องมาทุกวัน ดูแลกันไปก่อนค่ะ มองให้น้ำเกลือนะลูกนะมันเก่งของแม่นะ มาลูกนะ ให้น้ำเกลือก็ไม่ยากค่ะ น้องไม่ค่อยเกเร ดีว่าน้องไม่ใช่เป็นเด็กที่เกเร นั่งเฉยๆลูกนั่งเฉยๆนะ ให้น้ำเกลือจะได้มีแรงนะลูกนะ จะได้หายไวๆ ไม่ต้องเลีย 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 วันนี้มองไปให้น้ำเกลืออีกแล้วครับ แม่กิ่งพาน้องไปให้น้ำเกลือเพิ่งกลับมาค่ะ วันนี้มองน้องก็กินอาหาร แม่เห็นน้องกินอาหารเม็ดเองค่ะ เห็นน้องกินอาหารเม็ดเองแล้วก็ แต่ก็คงกินยังไม่เยอะ แล้วก็แม่ก็เอาขนมปลาเส้นนะคะให้กินให้พวก พี่ๆน้องๆกินเขาก็กินด้วยค่ะ เขากินเอง สงสัยช่วงนี้แม่กิ่งคงต้องพาน้องไปให้น้ำเกลือทุกวันแล้วค่ะ เพราะว่ามีความรู้สึกว่าถ้าให้น้ำเกลือน้อง น้องจะกินอาหารเองอยู่ แต่อาหารเปียกเนี่ยน้องจะไม่ค่อยกิน อาหารเปียกเนี่ยแม่กิ่งจะป้อนเอาค่ะ อย่างที่แม่กิ่งเคยบอกแม่กิ่งก็จะเอาอาหารของโรคไต แล้วก็ผสมกับข่าวของเนโกะที่เป็นแมวของแมวเด็ก ให้เขากินค่ะ อันนี้แม่กิ่งจะป้อนสลิงน้องกินเอง ถึงแม้น้องจะไม่กินอาหารเองแม่กิ่งก็จะป้อนค่ะ แต่ก็ยังดีใจตรงที่ว่าน้องก็ยังมีกินอาหารเม็ดของแม็กซิม่าค่ะ ตัวอื่นน้องจะไม่กินเลยนะคะ แม่กิ่งลองเอาอาหารไตผสมกับแม็กซิม่าน้องไปดมดูแล้วน้องก็เดินหนีค่ะน้องไม่กินเลย แล้วน้องก็วนมาแม่กิ่งก็เลยเอาแต่แม็กซิม่าวางไว้ให้กินน้องกินค่ะ แล้วแม่กิ่งก็มีได้ถามคุณหมอว่า อาการที่น้องไม่ค่อยจะกินอาหารเนี่ยเกิดจากอะไรคุณหมอก็บอกว่า ถ้าน้องยังกินของตัวอื่นอยู่ก็แสดงว่าน้องเลือกกิน น้องไม่ยอมกินอาหารไตค่ะคือน้องเลือกกิน น้องอาจจะไม่ชอบแต่ว่าน้องๆตัวอื่นๆเนี่ยจะชอบมากเลยค่ะอาหารไตของน้องเนี่ย แต่ว่ามองเนี่ยไม่กินเลย ยังไงท่านใดรักและเอ็นดูมองก็สนับสนุนค่ารักษามาให้มองได้นะครับ มองยังต้องไปหาหมอทุกวันอยู่ครับ แล้วก็ เดี๋ยวแม่กิ่งก็จะให้น้ำเกลืออีกสักวันสองวันก็คุณหมอก็จะถึงกำหนด ครบกำหนดที่จะต้องตรวจสุขภาพน้องอีกค่ะตรวจสุขภาพประจำอาทิตย์ คือเจาะเลือดตรวจทีก็1,000 กว่าบาทค่ะ1,000 กว่าบาทเกือบ 2,000 ก็ยังไงท่านใดที่รักและเมตตามองก็สนับสนุนค่ารักษาน้องมาได้นะคะ ทั้งค่า ให้น้ำเกลือน้องทุกวันค่ะ เรายังต้องรักษาดูแลกันไปก่อน จนกว่าน้องจะดีขึ้นเรื่อยๆค่ะ เมตตามองได้ค่ะสนับสนุนค่ารักษามาได้ แม่กิ่งก็ต้องกราบขอบพระคุณล่วงหน้าด้วยนะคะ